ปกปิดผมบางเสริมผมให้ดูหนา เรียกคืนความมั่นใจให้กับคุณ ด้วยแฮร์พีชปิดผมบางเสริมผมหนาของ VERYWIGS ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ VERYWIGS นะคะ มีแฮร์พีชปิดผมบางเสริมผมหนาจะมารีวิวนะคะ ตัวที่แม่ค้าหยิบมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ พื้นงานของตัวนี้นะคะ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะคะ เมื่อวัดจากศีรษะของเรานะคะ แนวดิ่งจะเป็นแนวลึกนะคะ ส่วนซ้ายมาขวาขวามาซ้ายจะเป็นแนวกว้างนะคะ นี่ค่ะลึกแล้วก็กว้าง ส่วนความยาวเส้นผมของตัวนี้นะคะ วัดจากกลางศีรษะจนถึงปลายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ถ้าแม่ค้าใส่ก็จะอยู่ประมาณอกบน หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะวัดนะคะ วัดเองที่บ้านก็วัดได้จากประมาณกลางศีรษะโดยประมาณนะคะ ยาวลงมาประมาณ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะ เริ่มจากเปิดกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ ตัวนี้มีกิ๊บป๊อกแป๊กมาให้ทั้งหมด สาม ตัว ถ้าใครอยากจะเย็บเพิ่มเติมก็สามารถเย็บได้นะคะจากนั้นก็วางทาบตรงบริเวณที่เราต้องการจะปกปิดนะคะ หรือบริเวณที่เรามีปัญหานะคะ แล้วก็ติดกิ๊บได้เลยค่ะ พยายามติดกิ๊บให้ตึงๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะพื้นงานของเขาจะเป็นงานทอ full silk นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดี หลังจากที่แม่ค้าติดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการหวีจัดแต่งทรงผมเป็นอันดับแรกเลยนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยถนอมเส้นผมของเรานะคะ หวีที่แม่ค้าใช้จะเป็นหวีสับหวีวิกหรือว่าแฮร์พีชโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากเราหวีจัดแต่งทรงผมเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากจะไดจะหนีบหรือว่าจะจะดัดเซ็ตทรงคือสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ซึ่งในคลิปวันนี้แม่ค้าใช้ที่หนีบผมนะคะ ในการเซ็ตผมค่ะ ก็ก่อนที่เราจะหนีบนะคะ ก็อย่างที่แม่ค้ากล่าวไปข้างต้นนะคะว่าความยาวเส้นผม สิบเจ็ด นิ้วโดยประมาณนะคะ แม่ค้าใส่จะอยู่ประมาณอกบนนะค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบนะคะ หนีบโชว์ให้ดูว่าเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนีบได้ไดได้นะคะ ไม่ขาดไม่ร่วงแล้วก็ไม่ละลายนะคะ หนีบได้ปกติ ทำทรงได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถหนีบดัดลอน หรือว่าหนีบงุ้มหนีบตรงได้หมดเลยค่ะ แม่ค้าจะทำให้มันงุ้มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะย้อมก็สามารถย้อมได้ค่ะ ย้อมให้อ่อนขึ้นหรือว่าเข้มขึ้นก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็น overall ที่แม่ค้าใส่เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้ว จะเหมาะกับสาวๆที่มีความยาวเส้นผมประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า นิ้วนะคะ ส่วนสาวท่านไหนที่ชอบพื้นงานตัวนี้ แต่ว่าความยาวไม่ได้อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า นิ้ว ก็สามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะฝากให้แม่ค้าตัดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนจากไปแม่ค้าจะให้ดูหนังแถวเสมือนจริงนะคะ ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อ VERYWIGS มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ